สวัสดีครับวันนี้ผมมโหนกนขกครับ วันเสาร์ วันพระครับวันนี้ก็เลยพามาเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติครับผม อยู่ที่หมู่บ้านเมืองเอกครับ ศูนย์นี้เป็นศูนย์ของพระอาจารย์ มาจากประเทศอินเดียครับ พาสามเณรน้อยมาครับ มาปฏิบัติธรรมที่ประเทศไทยเรา เพื่อจะเรียนรู้ ภาษาไทยแล้วก็ ศาสนาพุทธของเราครับ เพราะว่าตอนนี้ที่ประเทศอินเดียเนี่ย ศาสนาพุทธเขากลายพันธุ์แล้วครับท่าน อาจารย์ก็เลยพา เณรมาเรียนที่นี่คือมาทวง ศาสนาพุทธคืนนะครับ ก็นี่คือสถานปฏิบัติธรรมครับที่เมืองเอก พาท่านชมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังสอนภาษาไทยเณรอยู่ครับ เพื่อจะให้เรียนรู้ภาษาไทยแล้วก็ กลับไป สั่งสอนคนที่ประเทศเขาครับ น่าชื่นชมครับ พระเณรอินเดียนี่ครับบวชไม่สึกนะครับตลอดชีวิตครับ น่าเลื่อมใสครับผมก็เลย พามาเอาบุญครับผมตามมาครับตามมา นี่คือภายในสถานปฏิบัติธรรมครับ ครับ เณรกำลังเรียนอยู่ครับ ภายในสถานปฏิบัติธรรมครับนี่ห้องเรียนครับกำลังสอนอยู่
ใช่ไหมเนโอ เนี่ยค่ะ ติสะต้องติสะต่อแล้วค่ะติสะติสะ ติสะมีอะไรบ้างตอเต่า สระอี สอเสือ และสอเสือ สระอะ อะไม่ได้ที่สระอะ สระ เดี๋ยวเขียนเยอะๆ แล้วก็ไป เนน อา ปา ของเนน ของเนน พา แล้วโยนเรียกถึงเลยประ ประเขาบอกว่าประ ใช่
ไทยและ
ฮะ
ปอตั้ง
ไม่ใช่ประ
ปะพะปะพะ ปะ
ไม่มีรอเรือเหรอ
เย็น
ยังไงอะ
สระอะ
อย่างเงี้ยเหรอคะ
สระอะ
สระอา เนี่ยเหรอคะ
ถูก
แล้วมีฉายาไหมอ่ะ
ติสะ
มีสามกันเหรออย่างเงี้ยเหรอคะ เนเห็นชื่อตัวเองได้หรือยังคะ
ได้
ใช่ไหมอย่างเงี้ย ใช่ไหมใครอีก จะถูกเหรอ เน จะถูกสะกดยังไงคะ โจจาน โจจาน
โกไก่
ฮะกอไก่
โกไก่ จะ
ไม่
กู
น่าจะจับตรงไหนอะ โจจาน โจหนังสือ จักดู ต้องบอกจักดู จักคูด้วยจักดู จักดูแปลว่าอะไรตา ที่สามกันเหรอคะ
ติสะ
ทำไมใช้ฉายาเดียวกันนะคะ เนี่ยลุงที่สามที่สามที่ โลกา
อาจจะมืดไปหน่อยนะครับเพราะว่า เราไม่ได้สร้างภาพครับมาดูของจริง ครับพามาดูของจริงครับ เณรเรียนแล้วก็ พยายามมากครับน่าชื่นชมครับท่านสึก ไม่สึกครับโอ้โหน่าชื่นชมครับ มา อันนี้คือห้องปฏิบัติธรรมครับ พระอาจารย์กำลัง สนทนาธรรมกับ โยมอยู่
ว่าเวลาเรียกเราไปเรียกพระอาจารย์ ก็ใช้คำว่า venerable แต่เราที่มัน
แต่ว่าเป็นภาษาเกาหลีของ คนไทยเลยว่าเป็นน้องคนไทย
แต่ ภาษาอังกฤษ ไม่เคยมี
เดี๋ยวให้ท่านสนทนาธรรมก่อนครับเดี๋ยวผมค่อยขอสัมภาษณ์ท่านนะครับ นี่คือห้องปฏิบัติธรรมครับ เป็นโรงเรียนอนุบาลเก่าครับมี โยม ให้ใช้สถานที่ครับ เพื่อจะ ทำความจริง ให้ปรากฏครับว่า ศาสนาพุทธเราเป็นศาสนาที่ดีมากครับ เขามาทวงคืนครับ โอเคครับผมแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับมโนกนขกครับ